ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะค่ะขอพลังงานใบที่หนึ่งค่ะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ ขอพลังงานใบที่สองค่ะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ ขอพลังงานใบที่สามค่ะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ ขอพลังงานใบที่สี่ค่ะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะขอเปิดเพิ่มอีกสองใบนะคะขอพลังงานใบที่สี่สับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ ขอพลังงานใบที่ห้าค่ะสับเก้าเปิดหนึ่งค่ะ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณก็คือ ยืนหยัดต่อสู้ในเรื่องราวของ บางสิ่งบางอย่างและคุณก็สามารถจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้น เป็นการจบอย่างสวยงามจบอย่างสง่าผ่าเผยจบแบบบริบูรณ์นะคะ คุณนั้นอาจจะมีการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องราวที่คุณนั้นตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับความสุขความสมหวังหน้าที่การงานและความสำเร็จนะคะคุณอาจจะมีขอพรในเรื่องราวเหล่านั้น และในเรื่องราวที่คุณตัดสินใจไม่ได้ ในระหว่างที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยปกปักคุ้มครองทำให้คุณนั้น ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและได้รับชัยชนะ The Chariot บวกมากับ ห้าดาบนั้นเป็นการจบและเป็นการได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยมาช่วยให้คุณนั้นได้ผ่านเรื่องราวที่คุณนั้นตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องราวของความสุขการงานความสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาช่วยให้คุณนั้นสมหวังคุณมีเกณฑ์ขอพรอะไรไปแล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จและจบแบบบริบูรณ์จะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ราศีสิงห์ลัคนาสีสิงห์มีในระหว่างที่ในเดือนที่ผ่านมาคุณมีเรื่องราวที่ตัดสินใจไม่ได้แล้วเรื่องราวที่คุณต้องฟาดฟันอยู่ตลอด ในระหว่างที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังจะมีการจบแบบสมบูรณ์และคุณจะได้รับชัยชนะความสุขความสมหวังผู้ที่ถูกรักผู้ที่ถูกเมตตาต่อผู้ใหญ่ผู้ที่ถูกเมตตาผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นหัวหน้างานคุณด้วยคุณจะมีเกณฑ์ตัดสินใจที่แบบจบจบศึกได้อย่างสวยงาม พลังของจิตวิญญาณของหมาป่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณอดทนและรอคอย บางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นได้กำศึกและณปัจจุบันนี้คุณได้อดทนรอคอยและฝ่าหิมะฝ่าคลื่นพายุหิมะและในท้ายที่สุดแล้วคุณ จะได้รับความสุขความสมหวังผู้ที่ถูกรักผู้ที่ถูกเมตตา ความ อุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ และคุณนั้นจะมีลักษณะที่ว่าคุณจะเป็นคนที่ เงียบขรึม มีความสง่าผ่าเผยมีความองอาจมีภูมิธรรมมีความรู้ โตขึ้นในระดับของจิตวิญญาณอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะถ้าไพ่ ของ Five of Swords หรือห้าดาบคุณมีการจบจากสถานการณ์ที่เป็นในเรื่องราวที่คุณนั้นใช้เวลาเวลาในการต่อสู้ยาวนานและถึงจุดจุดจบนั้นแล้วคุณได้ผ่านกระบวนการตระหนักรู้และตื่นรู้มาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ คุณลอยเหนือการตัดสินใจนั้นแล้วคุณจะตัดสินใจเรื่องราวเหล่านั้นได้คุณอยู่เหนือในการตัดสินใจแล้วคุณใช้เซนส์และสัญชาตญาณในการตัดสินใจและจบศึกในครั้งนี้และได้รับชัยชนะในเรื่องการงานการเงินและความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะและนี่นะคะก็เป็นพลังงานการเปลี่ยนแปลงของราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็คอมเมนต์อย่างมีสตินะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเคียวโกะนางฟ้าเชอรี่มิราเคิลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะแล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ